จักแหล้ว ตอนนี้มารอฟังอาการพ่อใหญ่ ว่าจะได้นอนโรงบาลหรือบ่ได้นอนนะ วัดค่าปอดอยู่ เลาเป็นหอบหืดนำ ถ้าผ่านก็คือได้กลับบ้าน ถ้าบ่ผ่านก็คือแอดมิดจ้า มื้อนี้นะคะ ทั้งหมด <coughs> มื้อที่ห้า อาการก็คือยังมีไอนิดหน่อยนะ แต่ว่าสำหรับตัวเรานี่คือหมดเชื้อแล้วนะคะ ตรวจมื้อเช้านี้ขึ้นขีดเดียว แต่ว่าพ่อใหญ่ตรวจมื้อวานนี้ แล้วก็มื้อนี้ อนามัยส่งมาโรงบาลประจำอำเภอนะคะ มาตรวจค่าปอด แล้วปอดยังบ่ผ่าน หมอก็เลยให้เบิ่งค่าชีพจร เบิ่งอิหยังหลายหลายอย่างก่อน เดี๋ยวรอฟังหมออีกเทื่อหนึ่งว่าถ้าค่าปอดผ่านก็อาจสิได้กลับเมือบ้าน ได้รับยา ก็คือเดี๋ยวเขาสิให้ยาต้านไวรัสเป็นตัวฟาวิพิราเวียนะคะ พาราฟิลาเวียอิหยังนี่แหละ แล้วบาดนี้ก็รอเบิ่งอาการ กระเป๋าก็เตรียมมาเรียบร้อย สิมานอนเฝ้าพ่อใหญ่ โอ๊ย โควิด <coughs> หมดเรือนเลยนะคะ อ่ะ มาลุ้นเบิ่งว่าพ่อใหญ่ค่าปอดสิผ่านบ่ ถ้าค่าปอดผ่านก็ได้กลับบ้านนะคะ ถ้าค่าปอดบ่ผ่านมื้อนี้อาจจะได้นอนที่นี่นะคะ เซาแล้วบ่โควิด
สั่นเศร้าว่าง
อันนี้คือเป็น
กินยาหัวแต่แล้ว
แม่เป็นสุดท้ายหมู่เลยแม่นบ่
อืม
ผู้เสียสละ เบิ่งหลานเป็นคนสุดท้าย อาทิตย์เป็นคนสุดท้ายของครอบครัวแม่นบ่
อืม
ของเรานี่เป็นคนที่สาม แต่ว่าได้ออกจากการกักตัวช้ากว่าหมู่ เพราะว่าไปเฝ้าพ่อใหญ่อยู่โรงบาลมาหาสี่คืนมั้ง สี่คืนนะ คืนวันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ แล้วเราก็ออกวันจันทร์ สี่คืนที่นอนอยู่โรงบาล
เอาไปไง
เออ ยายนี่ได้กินยาพาวิแม่นบ่
อืม
พาวิพิราเวีย สองครั้งแรกกิน9 เม็ด 6 โมงเช้า
เก้าเมตร
6 โมงแลง เป็นยาต้านไวรัสเด้อ อัน ผู้จั่งใดจั่งสิได้กินยาต้านว่าติ
อายุ60
คนแก่เด็กน้อย
โรคประจำตัว
6 ขวบขึ้นไปแม่นบ่เอ้ย6 ขวบลงมาแล้วก็60ขึ้นไป มีโรคประจำตัวที่บ่ได้ร้ายแรงปานใดอาการบ่ได้อันนี้ปานใดเขาก็สิให้กินพาวิรับยาแล้วก็กลับบ้าน ขั้นแรกของเราตรวจอยู่เรือนเนาะเราก็ส่งผลให้อนามัยอนามัยก็ส่งไปโรงพยาบาล แต่ว่าสำหรับของหนูนี่ได้กินแต่พาราหนูได้ยาสามตัวพาราแก้ไอแล้วก็ขับเสมหะ
ตามอาการ
เออ ตามอาการเพราะว่าเราบ่ได้มีอาการแบบว่า
วัย วัยรุ่นเขาบ่ให้กิน
บ่ได้มีอาการหนัก แต่ว่าเจ้าของนี่ไอแบบว่า
มีโรคประจำตัว
ตอนนี้ก็ยังไออยู่ผ่านไป10มื้อแล้ว หนูเป็นก่อนหนูนอนอยู่เรือนน่ะ4คืนแล้วก็ไปนอนเฝ้าตาอยู่โรงบาลเฝ้าตาอยู่โรงบาลอีก4คืน
นี่ยังหนาว
คือว่าเราบ่ได้พักผ่อนน่ะ ความจริงอะตรวจแล้วมันบ่มี2ขีดแล้วล่ะ มันเหลืออยู่ขีดเดียวแต่ว่า อาการของเรามันยังบ่ทันได้หมดไป เพราะว่าเราบ่ได้พักผ่อนไปอยู่โรงบาลก็บ่ได้แม่นว่าไปดูแลแต่พ่อใหญ่เจ้าของเดะดูแลหมดวอร์ดเอาโลด คนที่เขาเจ้าบ่มีญาติไปจั่งซี้ก็ต้องไปเฮ็ดให้เขาเจ้า
มีญาติ แล้วก็บ่มีโทรศัพท์
เออ วัดความดัน วัดออกซิเจนปลายนิ้ว แล้วก็อิหยังอีก วัดไข้ผู้ใดมีไข้ก็ให้เขาเจ้ากินยาพยาบาล พยาบาลก็สิโทรมาบอกให้เช็กบัดนี้เวลาวัดไข้นี่ก็เกือบทุกชั่วโมงล่ะ พวกที่เข้าไปใหม่ๆอะ วัดไข้วัดความดัน บัดนี้บ่แม่นแต่ว่าวัดให้แต่พ่อใหญ่เจ้าของเดะแล่นอ้อมอยู่หมดวอร์ดลางคนเนาะส่วนหลายคนที่เข้าไปก็คือมีอาการหนัก แล้วก็ส่วนหลายสิเป็นผู้เฒ่า ซึ่งบ่มีโทรศัพท์บ่เล่น LINE บ่เล่นอันนี้ มันก็ติดต่อกับหมอยาก หมอเขาก็สิอยู่ในห้องกระจกของเขาพู้น คันแบบว่าบ่หนักอีหลีเขาก็บ่แต่งชุดบัดยามหมอพยาบาลสิเข้ามาก็คือ ใส่ชุดอวกาศเดะเข้ามา ปิดหมดก็จั่งเข้ามา แต่ว่าหมอนี่บ่ได้เจอจักเทื่อหมอนี่มีแต่โทรถามอาการ โทรถามตรวจโรคทางโทรศัพท์เดะ เออ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ่มีโทรศัพท์ก็โทรศัพท์หนูนี่ล่ะกับเอื้อยอันหนึ่งอยู่เตียงข้างข้างกันแล่นอยู่สองคน <laughs> อิหยังนะ ออกซิเจนก็ได้แต่งเอง เอาสายมาเสียบจ้ำเข้ากับสายเมนแล้วก็ใส่น้ำอยู่ในกระเป๋อแล้วก็เปลี่ยนหน้ากากมันสิมีแบบซุบครอบแม่นบ่ออกซิเจนมันสิมีแบบซุบครอบกับแบบเอาใส่ดังซื่อซื่อจั่งซี้ โอ๊ย ว่าแม่นจบออกไปนี่อีหนูสองคนนี่ไปสอบหมอโลดเขาว่า เจาะเลือดก็ได้เจาะเจาะเลือดอันนั้นนะเจาะอิหยังนะเจาะปลายนิ้วนะที่ตรวจน้ำตาลนั่นก็ได้เจาะบาดนี้พอผู้ใดน้ำตาลสูงได้ฉีดยาอันเบาหวานให้เขาเจ้าอีกเด้อบ่แม่นธรรมดาเพิ่นก็สอนเด้พยาบาลสอน
อืม
วัดลงมาจากไหล่นี่3นิ้ววัดใส่นี่มันก็ฉีดใส่โลดเพิ่นว่า จุ่มลงไปให้สุดเข็มปักลงไปแล้วก็บีบออกเพิ่นว่าซั่นสอนทางโทรศัพท์พุ่นเด้อ สอนฉีดยา
แต่ของยังย่านเข็มอยู่เลย
เจ้าของคือแบบว่า เจ้าของนี่คือเป็นไปได้นี่บ่อยากไปฮอดโรงบาลย้านเข็มแต่ว่ามื้อนั้นไปได้เฮ็ดหมดซุอย่าง โอ๊ยตายตายตายจากย้านๆนี่คือแบบ บ่เฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ดน่ะแต่ขนาดพ่อแม่ยังแบบว่าบ่ได้อั่นคือแบบว่าเราอยู่บ้านเนาะพ่อแม่ก็คือแบบว่ามีคนเฮ็ดหลายกว่าหั้นมันสภาพปกติจั่งซี้แต่อันนั้นบ่ปกติไผไผเขาก็ย้านเราเนาะ โอ๊ยว่าซั้นดอก เฮ็ดหมดซุอย่างนอนก็บ่ได้นอนบ่ได้พักผ่อนก็ว่าจั่งซี้เสียงก็ยังแหบๆอยู่นะเรากลับมาบ้านแล้ว เพิ่นก็ว่าให้กักตัว5มื้อ พู้นล่ะ ไสล่ะผู้ตาไปไสล่ะ มาแม่ ไปเลาะสวนไสทางใดอีกกลับมานี่ล่ะก็มาเฮ็ดสวนต้นไม้ก็จักตายบ่ตายเดี๋ยวสิพาไปสำรวจต้นไม้5 วันนะคะไปอยู่ยายตุ๋ยนี่เป็นคนสุดท้ายที่ได้รับเชื้อ <laughs> มื้อนี้ละสิแหย่หูดังให้ ก่อนแหย่ยังอยู่2 ขีดว่าติ โอ้ยโรค พ่อใหญ่ก็ว่าเพิ่นได้ไปนอนโรงบาลเพิ่นมีหลายโรคเด้อหอบหืด ความดันเบาหวาน อิหยังอีกนะ
ถุงลมโป่งพองหอบ
ถุงลมโป่งพอง
อันเดียวกันอยู่ว่าแม่นบ่กับหู
เออนั่นล่ะเลาแบบว่าเลาหายใจแบบว่าความแบบว่าเป็นปกติบ่ได้เป็นอิหยังเลาก็หายใจบ่สะดวกสบายนั่นนะเลาเมื่อยดู๋
ความดัน เบาหวาน
บาดพอไปโรงบาล
พ่อก็มี
เพิ่นก็เลยให้ไปนอน
น้ำตาลขึ้น
ก็ ได้กินยาต้านไวรัสแต่ว่าบ่แม่นเอ๊ยบ่แม่นได้กินยาเป็นยาฉีดต้านไวรัสถามคุณหมอเพิ่นว่า คนไข้ประเภทที่มีโรคข้างเคียงเขาสิให้ ฉีดยาเป็นยาต้านไวรัสจำบ่ได้คือกันว่าตัวใดคือกันค่ะ ผู้ใดมีความรู้ก็เม้นมาให้แหน่อันมื้อนั้นถามเภสัชอยู่มื้อสิออกจากโรงพยาบาลเขาเจ้าบอกอยู่แต่ว่าจำบ่ได้ นั่นล่ะเพิ่นก็ฉีด เลามีปัญหาเรื่องระบบหายใจเลาก็เลยต้องไปเข้าออกซิเจนอยู่
แม่น
อั่น โรงพยาบาลนะ ต้องไปดมออกซิเจน คนเฒ่าเนาะ โรคหลายตัวมันอันตราย คันอยู่ทางนอกก็เลยเข้าไปอยู่ในหั้นเลย จากเป็นคนย้านย้านนี่ คือแบบว่าได้เฮ็ดหมดซุอย่างเลย ย้านเข็ม ย้านเลือด ไปโรงบาลแต่สมัยก่อนนี่นะ ไปฮอดจักเป็นอิหยังเหม็นยา เป็นวิงเป็นเวียนเป็นหมดซุอย่าง บ่จักสิขี้สิฮาก บัดนั้นมื้อนั้นไปอยู่ก็ โอ้ มันจำเป็นต้องอยู่น่ะเนาะ เขากักบริเวณเราไว้หมดอยู่ในห้อง ลางคนบ่มีญาติก็ต้องไปเฮ็ดช่วยเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าแบบมีแต่โรคหนักหนักอะ ช่วยตัวเองบ่ได้อะแหม ก็ถือว่าเป็นเฮ็ดหยังนะ เฮ็ดบุญ เป็นใจอิหยัง ใจอาสาว่าติ เออ ทั้งทั้งที่เจ้าของย้านก็ต้องเฮ็ดนะ
มันเฮ็ดบ่เป็นเด้ก็ต้องตั้งใจเฮ็ดตั่วเนาะ
เออ เขาเจ้าก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ผู้เฒ่าเงอะเงอะงะงะก็สิตนเนาะ ถ่ายรูปส่งผลให้พยาบาลอยู่ในวอร์ด ลุกวัดไข้ทุกทุกชั่วโมงล่ะ อือ ถ้ายามกลางคืนก็วัด6 โมง 3 ทุ่ม แล้วก็ตี 1วนอยู่จั่งซี้ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะ ปลอดภัยทุกคนสำหรับเรือนเรา ติดเกือบหมดซุคนล่ะ แต่ว่าอาการบ่ค่อยหนัก มีแต่แค่ตาคนเดียวที่ต้องไปนอนโรงพยาบาล เพราะว่าเลามีโรคประจำตัว ผ่านพ้นไปสำหรับโควิด อีก2 มื้อสิไปนาแล้ว ความจริงมื้อนี้ก็ไปได้แล้วแหละ เพราะว่าบ่มีเชื้อ บ่ตรวจรูดังแล้วเหลือขีดเดียว แต่ว่าเพิ่นก็ว่าให้กักตัว5 มื้อว่าซั้น ก็เลยกักตัวอยู่ต่อ5 มื้อ พ่อใหญ่ลานอยู่นาจักเป็นแนวใดแหน่ <laughs> พ่อเราบ่ติด นอนอยู่นา ยายนี่ก็นอนอยู่นาคือกัน แต่ว่ามาเอาหลานแม่นบ่ มาเฮ็ดแนวกินให้คนป่วยโควิด มาเอาหลานเลี้ยงหลานเลี้ยงไอริน6 ขวบ
6 ขวบบ่แม่น
เออ 6 เดือน
6 เดือน
<laughs> 6 เดือน หลานอ้วกใส่ก็เลยได้มาติดนำกัน
อ้ายเออ
ให้เพิ่นกินยาบาดนี้มื้อนั้นเพิ่นอ้วก มื้อนั้นไอรินตรวจ
ไข้ขึ้น
มันยังบ่ทันได้ขึ้นขีดแม่นบ่ แต่ว่าพอตรวจใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็ขึ้นตรวจน้ำลายก็เลยขึ้น
ตรวจน้ำลาย
แม่ก็เลยติดไปนำกัน
เข้าห้อง
ถือว่าเป็นประสบการณ์นะ ได้เห็นกันว่า ได้เห็นน้ำใจของหลายๆคนพร้อมนะ เห็นบ่ บางคนเขาเจ้าก็ย้านเนาะ โรคแบบนี้ว่าไผบ่ได้ดอก บางคนก็ย้าน บางคนก็บ่ได้ย้าน แล้วแต่ แต่ว่าเขาเจ้าก็เป็นกันหมดบ้านล่ะ บ้านเรา ความรับผิดชอบต่อสังคมเนาะ เราเป็นแล้วเราก็กักตัว ก็อยู่แต่ในบริเวณบ้านเจ้าของ บ่ได้ออกไปทางนอก มันสิมีบ้านอยู่ในนี้สามหลังอะ กักพวกชุดแรกก็เข้าหลังหนึ่ง ชุดสองก็เข้าหลังหนึ่ง
เบิ่ง FC มารอเฝ้า
บัดนี้พอพวก
ไอรีน FC มารอเฝ้าติลูก
หายแล้วหลุดจากกักตัวก็กลับไปอยู่เรือนใหญ่
เบิ่งแหน่ ฝุ่นเขาทำรั้วกั้นไว้
เรือนพ่อใหญ่นะ ไปอยู่รวมกันกับคนที่บ่ได้เป็น
มันเย็นมันเย็นมันเย็นช่วยมาตาไปลมมาที่บอก
ตอนนี้ก็ยังแต่เรือนเรา อยู่กันสามคนก็คือพ่อใหญ่กับ เราที่กลับมาจากโรงบาลมื้อวานนี้ แล้วก็แม่ที่เป็นคนสุดท้ายที่บ่ทันได้ออกจากบ้าน AF <laughs> ก็สิชมสวนอยู่นี่แหล้ว ทางนาเราก็สิเฮ็ดสวนกันอยู่นี่ เบิ่งพู้น ต้นไม้อยู่ทางหลัง ต้นดอกไม้ ก็สิแต่งสวนอยู่นำเลาะนี่ล่ะ เบิ่งกล้วย เบิ่งความรก <laughs> สวนคนขี้คร้านก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มันแปนหลายมันก็บ่ดีดอก แปนหลายหน้าดินมันแห้ง เท่าที่ศึกษามาหั้นว่า ให้ดินคลุมดิน ให้หญ้าคลุมดินไว้บ้าง จุลินทรีย์เขาสิได้เฮ็ดงาน มื้อนี้ก็สิไปแต่งบักม่วงเด้อ เดี๋ยวสิไปแต่งบักม่วง ที่หายไปหลายหลายมื้อนี่คือว่าไปนอนโรงบาลมาเด้อจ้า โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ มื้ออื่นมื้อฮื้อสิออกไปนาแล้ว เพิ่นว่าให้กักตัว แต่ว่าเราไปนานี่ก็คือว่าใส่แมสปิดไป คือปลอดเชื้อแล้วนะคะ แค่ว่ากักตัว ไปนานี่ก็คือ ก็ไปนาก็ไปแต่นา เราก็บ่ได้ไปแวะหม้องอื่นนะ ก็ขี่รถก็คือขี่รถไปนาเลย ก็บ่ได้ไปโสเหล่ บ่ได้ไปแซตเทอไลต์กับไผนะ จักมื้ออื่นมื้อฮื้อก่อนสิพาไปนาก็ดาย อย่าฟ้าวไปหลายหลาย พ่อใหญ่ลานก็อยู่นาอยู่ ไปอยู่คนละหม้องเดะ เราไปเราต้องไล่เลาลงฮ่องไปพู้น <laughs> ให้เชื้อหมดซะก่อนจั่งให้เลาขึ้นมา ตาลานเป็นคนผู้อยู่รอด ตาลานกับพ่อใหญ่โลด พ่อใหญ่โลดก็บ่ติด เฮ้ย เมื่อยหลายเติบล่ะ
เออจ้ะ
มานี่มาให้ถามมึงกันน่ะ มานี่
เอาลงค่ะ
สัมภาษณ์มาสัมภาษณ์มึงกันน่ะ
สัมภาษณ์ไปหาหมอเป็นได
เป็นจั่งใดไปหาหมอมา
ก็ดีเลย
ฮะ
มันก็ดีตัวหาหมอมา
ดีจั่งใดหาแต่หมอฝนนี่หรือเปล่า
เออนำกันเลย
ย้านบัดเราไปจับผู้อื่นนั่นนะมาใส่ถุงมือถุงไม้
หมู่เขาเฮ็ดตัวบ่เฮ็ดคือหมู่
บ่แม่นพวกเขาเฮ็ดเขาใส่ชุดอวกาศมานั่นเขาเป็นหมอเขาบ่ได้ติดเชื้อ
ฮู้อยู่
แต่เรานี่เป็นคนติดเชื้อคือกัน
คนติดเชื้อคือกันกับเฮา
เฮาก็ป้องกันตัว
ป้องกันตัวเฮาเราก็ยังบอกอยู่
ก็ป้องกันตัวอยู่เฮ็ดแล้วเราก็ล้างมืออยู่ตั่วล่ะซุเทื่อ
ถุงมือแล้วก็ว่าให้ใส่
แข่งบ่ใส่
ใส่เสียใส่เสียบ่ใส่
บ่อันเป็นไปหาแบบเจาะเลือดอิหยัง
บายบายเขา
มันบ่ถนัด
จั่งซี้นะจั่งใส่ แต่ว่าไปวัดไข้วัดอิหยังจั่งซี้เราก็บ่ได้ใส่ มันบ่ได้มีอิหยังมาอันนี้แบบว่าเพื่อแบบเป็นมันก็ป้องกันเจ้าของนั่นล่ะเผื่อเขาเป็นโรคอย่างอื่นมา
เขาใส่
มันมีหลายหลายคน
พนักงานผู้ใดที่เป็นแน่เขาว่าอยากมาคั่ว นี่มาแต่เขามาฉีดยาให้เด้อ
<laughs> จบออกมาเดี๋ยวสิไปเป็นหมอโลดว่าซั้นพวกอยู่หั้นบอกว่าจบออกไปไปเป็นอันอสม.เอ้าสิไปเป็นเฮ็ดหยังอสม.ว่าซั้นดอก คนแบบว่าแฮ่งเป็นคนขี้ย้านอยู่แล้วเนาะถามแม่มึงอันว่าไปโรงบาลว่าซั้นบ่จักวิงบ่จักเวียนบ่จักอิหยังถ้าหาตัวเปลี่ยนได้นี่คือบ่อยากไปเลยนะโรงบาล แต่ว่าอันนั้นมันหาตัวเปลี่ยนบ่ได้เข้าไปแล้วมันต้องเข้าไปเลยเข้าไปแล้วจนกว่ามื้อสิออกจากโรงบาลจั่งได้ออก เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดให้แต่พ่อเจ้าของติ
เฮ็ดเบิดผู้
เฮ็ดให้พ่อแม่ผู้อื่นนำ
ก็เอาผลาอานิสงส์ไปทางไหน
เออผลาอานิสงส์
โอ้ บาอาจารย์หรือหมอคุณหมออยู่หันมันก็ นี่พี่น้องเฮาอีนึงลูกเอาหลานเอาหู
เออ
มันก็ไม่ให้ดีอยู่ตลอด
มันเว้าม่วนตั่วล่ะ
ก็ว่าม่วนแต่เที่ยง
ใจเย็นกว่าหมู่นำจากที่พยาบาลที่เข้ามานะเว้าคอยเว้ากับคนไข้
มันรู้จักมัน มันถามอยู่ตลอด
เข้ามาที่แรกมันเห็นนามสกุลแนบชิด
มันเห็นนามสกุลพ่อใหญ่
มันเลยมาถามบาน
นามสกุลแนบชิดนามพ่อใหญ่หมูเนี่ยพ่อใหญ่หนูเด้ เออ ลูกชายตายเพิ่งหันนั่นใช่เรา กับบางอย่างบอกลูกตก
หลานเพิ่นเป็นพยาบาลอยู่โรงบาลเห็นนามสกุลพ่อตา
ที่มันเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลม่วง
เราก็จำเพิ่นบ่ได้ดอกเขาใส่ชุดอวกาศเข้ามาเนาะ มันสิจำได้
พอจำได้มันก็ถามดูไปได้อยู่
เออเขารู้จักตาไง
บ่รู้จักชื่อเนาะ ถ้าจักนามสกุลแล้วก็ถาม
เป็นจัง
นามสกุลเดียวกัน
มันถามว่าเป็นจังไดก็พ่อใหญ่หู โอ้ยเป็นมาแต่พ่อแต่แม่กันพุ่นละเป็นลูกใหญ่อ้ายลูกน้องกัน
อืม
ก็พ่อใหญ่หนูพ่อผม
หลานเพิ่น
กันบ่มันว่า พ่อใหญ่เพิ่นว่าให้ถามแน่เด้อ พี่น้องเฮามันน้องเมืองไปอยู่นะ อัน โรงพยาบาลนามสกุลเดียวกันแล้วว่า ผู้ใดก็สร้างถามโลดแล้วว่า มันก็ดีตัวละ มีผู้เบิ่งเด้ บ้านหมอโอน บัดสิมาจังโทรมา
ได้เว้ากับหมอเที่ยเดียว
มาทัก
มื้อสิออก
เศร้าเลยแม่นบ่เออดี
เออ
เอา
คัก
ได้ยินเสียง
เว้า
หมอ
หมอ
แล้ว
เอิ้น
เซาเลยได้มาเลย
แต่หมอมักเพิ่นน่ะ เซาทันทีเลยว่ะ
เล่า ว่าอันนั้นฉีดยาพ่น14เที่ยนี่กับผมน่ะแต่งให้เขาเฮ็ดแล้วว่า
อ๋อรับเข็มเนาะเขาก็หมอทางเฉพาะทาง
อืม หมอเขาก็สั่งยาซื่อซื่อ
หมอก็สั่งยาสั่งให้เฮ็ดล่ะ
เออเขาก็บ่ได้เข้ามาตรวจ
บาดเฮ็ดแล้วมัน เป่าไปแล้วมันเป็นจังไดล่ะพอมันมีแห้งอยู่เด้หรอ ดีขึ้นหลาย บัดนาก็ หามันนั่นก็จังเฮ็ดใหม่อีกแล้วว่า มันก็พอทุเลาอยู่ดอกบ่หายขาดปานใดดอกแล้วว่า พอเฮาเฒ่าแล้วแล้วว่า
<chuckles>
ยายังว่ายา
ตัวแล้ว
ยาไว้
มันก็มีแห้งย้อนเป่าอันนั้นนะ ธรรมดาบ่ปกติก็บ่ปานใดเด้ล่ะไปอันมือว่าไป ว่ามีโควิดซื่อๆเด้ มันก็ มึงสันงอนสันแยนเขามันก็กินแสบอยู่มันว่ามันสิ
คันบ่กินข้าวแซ่บมันแฮ่งสิวูบไปแล้ว
เศร้าวาบ แต่ว่ามันสิเศร้าวาบเศร้าเว้ย
อาหารการกินก็ดีอยู่ อยู่โรงพยาบาลเป็นข้าวกล่องคือจั่ง
โอ้ยมันก็ดี
อั่น เขาให้มวลที่ไปอันนี้นั่นล่ะ
เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นกล่องเป็นกล่องให้
ร้อนเออ กินได้กินร้อนหมดซุมื้ออยู่ แต่ว่ารสชาติมันก็ จืดชืดแหน่ แซ่บสุดคือข้าวต้มเด้อ โรงพยาบาลม่วงสามสิบ อาหารก็แซ่บอยู่
พ่อใหญ่ปิ่นว่าแซ่บแซ่บอย่างเดียว
เออข้าวต้ม
ข้าวแซ่บ
ซดจนได้แคงถ้วยเอาโลด ซดข้าวต้ม
เขาเฮ็ดดีมีคุณภาพ ผู้
เฮ็ดดีกว่าสมัยก่อนหลาย
ผีหยังมันบ่ ผู้ปีหยังมันกินบ่ได้เด้ไผเอาไปก็ขี้แล้วอาลา
<chuckles> เขาเปลี่ยนผู้เฮ็ดกับข้าวบ่น้อ
เปลี่ยน
อืม
ไอ้บักเฒ่าๆ
ตอบเอง
เตี้ยๆใหญ่ๆกับเมียใหญ่ๆดิ อ้วนๆเขาบ่เห็นนั่นเด้ไปยามใด
เฮ็ดดีเนาะ แต่สมัยก่อนมันสิเป็นแบบว่าเป็นหม้อตักรวมมาแล้วก็มาให้เป็นจานถาดของไผของมัน มันละบ่เป็นตากินแบบนั้น บัดนี้เขาเฮ็ดมาเป็นจัดเป็นกล่องเป็นชุดของไผของมัน
ธุรกิจ
เขาเฮ็ดเป็นศอก
เออ แต่ว่าก็เหลือ เฮ็ดมาแบบเกินหลาย แต่ละเทื่อก็เหลือ ลางเที่ยเหลือเป็น10กล่อง
แล้ว เขาก็มางบ